โอเค ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ M-zard Studios ก็ในคลิปในวันนี้จะมาทำการเล่นเกมหรือว่าแนะนำเกมอย่าง Alchemy Stars กันนะครับผมซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนว Turn based Puzzle นะครับผมจะเป็น Turn based ยังไง จะเป็น Puzzle ยังไง เดี๋ยวค่อยไปพูดกันในส่วนของ gameplay นะครับ ก็เกมนี้เคยเปิดมาในช่วงของต้นปีนะครับผมแล้วผมก็ได้ทำการเล่นในช่วงนั้นแหละ แต่ผมก็เล่นได้ไม่นานนะครับผมแล้วก็เลิกกันไป ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเกือบครึ่งปีไม่ก็เลยครึ่งปีมาแล้วนะครับผมสาเหตุที่ผมได้เลิกเล่นไปเพราะว่าในช่วงนั้นผมก็มีงานค่อนข้างเยอะนะครับผมแถมผมก็เล่นเกมหลายๆเกมแล้วครับจึงไม่มีเวลามาเล่นเกมนี้เนาะเลยจำเป็นต้องตัดเกมนี้ไปนะครับผมแต่ว่าในวันนี้ที่ผมกลับมาเล่นก็เพราะว่างาน art ตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างถูกใจผมมากๆเลยนะครับทำให้ผมเนี่ยอยากกลับมาลองเล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็อันนี้ผมเล่นในส่วนของ ID ใหม่นะครับผมเพราะว่า ID เก่าเดี๋ยวผมค่อยเล่นตอนที่จบพวกพื้นฐาน tutorial อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะกลับไปเล่นใน ID เก่านะครับอันนี้เราก็มาเริ่มฟื้นฟูพื้นฐานของเกมนี้กันก่อนเลยก็แล้วกันถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราก็กดเริ่มเกมกันเลยครับผม หลังจากที่เรากดเริ่มเกมนะครับผมก็แน่นอนว่าตัวของ Alchemy Stars เนี่ยก็มีเนื้อเรื่องเป็นของตัวเองนะครับแต่ผมก็ต้องยอมรับว่าผมจำเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้นะครับผมเพราะว่าช่องผมก็ไม่ใช่ช่องสายเนื้อเรื่องเนาะเป็นช่องสาย gameplay มากกว่านะครับผมแต่ก็มีเนื้อเรื่องนะแล้วก็งาน art ค่อนข้างสวยแล้วก็ถูกใจผมมากๆเลยนะครับคือแบบงาน art อ่ะมันค่อนข้างที่จะดูแล้วแบบมันสวยมากมีความเป็นแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวเอามากๆเลยนะครับผมถ้าใครอยากเล่นเกมนี้แล้วเสร็จงาน art เสร็จ story เนี่ยก็น่าจะถูกใจไม่น้อยเลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตข้ามในส่วนของเนื้อเรื่องทุกตอนเลยนะครับแล้วก็ไปโฟกัสที่ gameplay อย่างเดียวเลยก็แล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลามากเกินไปนะครับผม ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมแนว Turn based แล้วก็ Puzzle นะครับผมก็ Turn based ก็คือเราก็เล่นตาหนึ่งเราจบตา monster ก็เดินต่อนะครับส่วนของ Puzzle เราก็สามารถสังเกตได้ที่สีของพื้นนะครับผมว่ามันจะมีเป็นสีๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไอ้คำพูดนี้ออกก่อนนะตัวเกมก็เขาจะใช้สอนนะครับผมในการลากนะครับผมลากตัวละครเนี่ยไปตรงพื้นที่สีๆนะครับผมก็ในตัวอย่างจะเป็นสีฟ้าอยู่เนาะเราก็ทำการลากตัวละครเนี่ยตรงพื้นที่สีฟ้า3ช่องเลยนะครับแต่ถ้าว่าในการลากหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะไม่สามารถลากเกินได้กว่า1สีนะครับผมอันนี้คือผมก็จะลากได้แค่สีฟ้าสีเดียวนะครับผมจะไม่สามารถลากขึ้นไปตรงสีแดงข้างบนอีก3ช่องได้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมผมก็กล้องเลื่อนแล้วคือแบบมันยังไม่ไปนะครับผมเพราะว่าผมเดินในส่วนของช่องสีฟ้าแล้วเท่านั้นนะครับผมแล้วก็สีฟ้าเนี่ยต้องอยู่ติดกันด้วยนะครับไม่สามารถลากไปตรงจุดสีฟ้าที่อยู่ข้างบนนี้ไม่ได้นะครับผม นี้เห็นไหมเวลาเราลากเสร็จเราปล่อยปุ๊บมันก็จะมาโจมตีนะครับแล้วก็จบ turn monster ก็เดินมาเนาะอันนี้เขาให้ลากสีแดงต่อนะครับผมก็ลากสีแดงต่อเลยก็แล้วกันลากไปเลย เห็นไหมมันก็จะโจมตี monster ด้วยนะคือเวลาเราลากผ่านมาตัว monster แล้วมันถ้าเกิดว่ามันผ่านตัวละครเนี่ยมันก็จะโจมตี monster ไปด้วยนะครับผม ทีนี้ตัวเกมน่าจะสอนการใช้ chain combo นะครับผมก็คือเวลาตัวละครเนี่ยสามารถลากเส้นช่องเนี่ยได้เยอะบางตัวละครมันก็จะสามารถใช้ skill พิเศษออกมาได้นะครับผมยิ่งเราลากช่องได้เยอะ skill มันก็จะมีความรุนแรงขึ้นมีเอฟเฟกต์ที่มากขึ้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับผมซึ่งตัวละครอย่างไวส์เนี่ยจะเป็นทำการยิงธนูนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวลากให้ดูเลยอ่ะลากไปปุ๊บเห็นไหมมันจะเล็ง monster 3ตัวเลยครับแล้วก็โจมตี monster ที่เราเดินผ่านด้วย
ターゲット追跡。
อย่างนี้เลยยิงไป3ตัวครับผมเรียบร้อย monster เดินมา ทีนี้ผมก็จะลากในส่วนของสีเขียวนะครับผม ลากไปลากไป แล้วก็เห็นไหมเวลามันผ่าน monster เราก็โจมตี1ทีด้วยนะโอเคเรียบร้อย monster ตายหมดนะครับ แล้วก็จบเกมครับผมเราสามารถดูได้ว่า monster พวกนี้มันหมดหรือยังก็สามารถดูได้ที่แถบมุมซ้ายนะครับจะเขียนว่า wave เนาะถ้าเกิดว่า1ต่อ1นี่คือผมจบเรียบร้อยก็โอเคแล้วนะครับโอเคในเรื่องผมจะข้ามนะ ต่อมาจะเป็นการสอนการใช้ทีมนะครับผมก็ในเกมนี้เราสามารถจัดทีมได้สุด5ตัวละครใน1ทีมเลยนะครับผมก็อันนี้เขาก็จะให้ในส่วนของ
問題ないわ。
Vice มาให้ของ Dose มาแล้วก็ให้ของ Angel มาทดลองใช้กันอยู่นะครับผมโดยแต่ละตัวละครก็จะมีในส่วนของสีช่องที่ไม่เหมือนกันเนาะอย่าง Vice เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเดินสีฟ้าก็จะโจมตีนะครับถ้าเกิดเป็น Dose ก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็ Angel ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับผมโดยถ้าเกิดว่าเราเอาตัวละครเนี่ยมาเดินสีเหลืองอย่างเงี้ยเวลาเราเดินไป Angel ก็จะสามารถช่วยโจมตีได้ด้วยครับแต่ถ้าว่าในส่วนของ Dose จะไม่ช่วยโจมตีนะครับเพราะว่า Dose จะเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับผมโอเคผมพูดไปอาจจะยังไม่เห็นภาพเนาะเดี๋ยวผมมาแสดงตัวอย่างให้ดูเลยผมลากเส้นสีเหลืองไปเลยนะครับผมโดยถ้าเกิดผมลากไปเนี่ยตัวของ Angel เนี่ยก็จะออกมาโจมตีช่วยเหลือผมด้วยนะครับผมโอเคลากเลย ลากไปก็จะเห็นได้ว่าจะมีตาของ Angel ขึ้นมาครับเห็นไหม Angel นี่คือเดินตามมาเลยครับแล้วก็โจมตีไปด้วยนะครับผม
絶対に見失わない。
สุดท้ายแล้วก็ใช้ skill ด้วยครับเพราะว่าผมเดินได้ค่อนข้างที่จะหลายช่องตัวละครก็จะสามารถใช้ skill พิเศษได้เนาะต่อมาตอนนี้เห็นไหมช่องสีเขียวมันจะเยอะกว่านะครับผมก็จะเดินในส่วนของช่องสีเขียวเนาะซึ่งโดสเนี่ยจะออกมาช่วยโจมตีผมนะครับแต่ถ้าว่าในส่วนของ Angel เนี่ยเขาจะไม่ช่วยโจมตีนะเพราะว่า Angel จะเป็นในส่วนของสีเหลืองนะครับเห็นไหมเนี่ยโดสเขาจะออกมาโจมตีแล้ว ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ใช้ skill ด้วยทั้งของตัว Vice แล้วก็ตัวของโดฟด้วยนะครับ เรียบร้อยจบ wave 1 wave 2มา นี่เขาก็จะสอนเรื่องของ interface ต่างๆนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะอันนี้แค่มาแนะนำพื้นฐานก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะเพราะว่าในเรื่องของ Combat มันก็มีระบบค่อนข้างที่จะลึกซึ้งเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเอาง่ายๆก่อนก็แล้วกัน โอเค อันนี้เขาก็ปล่อยให้ผมเล่นได้อิสระแล้ว อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่สีเขียวมันก็ยังเยอะอยู่ครับ ผมก็จะลากพื้นที่สีเขียวไปเลย ตัวของโดบเนี่ยเขาก็จะออกมาช่วยโจมตีผมด้วยนะครับ อ่ะ ลากไปเรื่อยๆเลย ลากอีก เอาให้สุดไปเลย 11 แล้ว 12 13 นะครับ โอเค ตีไป โดบออกมาช่วยโจมตีด้วยนะครับ เห็นไหมยิ่งเราช่องเยอะ damage มันก็จะยิ่งแรงขึ้นด้วยนะครับ
絶対に見失わない。
แล้วก็สุดท้ายที่ skill ตายเรียบนะครับผม เรียบร้อยในส่วนของ wave 2โอเค ดูเหมือน tutorial ยังไม่จบนะครับ ยังมี 1-3 ด้วย ซึ่งในด่านนี้เขาจะแนะนำการใช้ skill ของแต่ละตัวละครนะครับ ไม่ใช่ skill ที่เราจบ turn นะ จะเป็น skill พิเศษของประจำตัวละครเลย แต่ละตัวก็จะมีในส่วนของ skill ที่แตกต่างกันไปนะครับผม และอันนี้เขาก็จะบอกว่าเราต้องใช้ค่าพวกค่า stamina เนี่ยในการเข้าด่านนะครับผม ซึ่งใช้ 15 แต่ผมมีอยู่ 35 ก็สามารถเข้าด่านได้เนาะ แล้วก็อันนี้ผมก็จะเลือกตัวละครนะครับผม
新しい仕事？助けるか逃げるか。
โอเค เลือกใส่ตัวละครเสร็จก็สามารถกดเริ่ม Start Battle ได้เลยนะครับเข้าด่านกันเลย เหมือนเดิมครับผมในเรื่องข้ามไป โอเค เราเข้ามาในส่วนของ gameplay เรียบร้อยแล้ว
こんなになるわ。本当よ。
ก็ในส่วนของ skill แต่ละตัวละครนะครับ ก็จะมี skill พิเศษแตกต่างกันไป แล้วแต่ cooldown นะว่าแต่ละตัวใช้ cooldown เท่าไหร่ถึงจะสามารถใช้ skill พวกนี้ได้เนาะ ซึ่งดูเหมือนว่าในเกมเนี่ยเขาอยากให้ผมเดินไปในช่องสีฟ้านะครับ แต่ผมไม่สามารถทำได้ เพราะว่ามันมีสีอื่นมาขวางอยู่นะครับผมซึ่งผมก็ต้องใช้ตัวละครอย่างตัวของโดบเนี่ยในการกระโดดนะครับผมตัวของโดบจะเป็น skill การกระโดดไปในพื้นที่ที่เราสามารถกระโดดได้ครับเห็นไหมเนี่ยผมจะกระโดดไปในช่องสีแดงข้างหน้าได้เนี่ยพอผมเดินไปปุ๊บ turn มันยังไม่จบนะครับผมก็สามารถเดินในช่องสีฟ้าได้ต่อทันทีเลยนะครับผมเพื่อทำ combo เนาะเดินไปเลย ปึ๊บปั๊บปั๊บ8 9 10โอเค แล้วก็ยิง monster ไปด้วยนะครับอันนี้เห็นไหมเป็นสีฟ้านะครับผมสีฟ้าตัวของเอ็นเจลแล้วก็โดบจะไม่ออกมาช่วยนะครับเพราะว่ามันเป็นสีฟ้า ใช้ skill ไปเรียบร้อยนะครับผม monster เดินมา โอเค ต่อไปผมก็จะใช้ในส่วนของ skill ของตัว Vice นะครับผมตัวของ
に準備ができてる。
skill Vice จะเป็นทำการโจมตี monster นะครับผมโดยจะเป็นการโจมตี monster แบบสุ่มนะครับผมยิงค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ยิง 5 ครั้งด้วยนะครับยิงระยะไกลด้วย ซึ่งถือว่าตัวละครอย่างไวท์เนี่ยเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยนะครับผมเป็นตัวละครฟรีที่แนะนำให้ปั่นเป็นตัวแรกๆเลยนะครับเพราะว่าตัวของนางเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งจริงๆ skill คือก็โจมตีไกลแถม skill พิเศษก็โจมตีไกลครับมันช่วยให้เราสามารถ โจมตีได้ค่อนข้างที่จะแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับผมไม่ต้องจำเป็นต้องไปคำนึงถึงช่องที่เราเดินก็ได้นะครับผม นี้ผมก็ลากเส้นสีเขียวเรียบร้อยให้โดบมันใช้ skill ไปตัวเราก็ใช้ skill ไปด้วยเนาะโอเคจบ wave ครับผมตายเรียบเนาะ โอเค ในเมื่อเราจบ 1-3 แล้วเราก็จะเข้าสู่ในหน้าต่างของตัวเกมหลักเลยนะครับ ผมก็เป็นหน้าต่าง home ที่ค่อนข้างดูมีความหรูหรามากๆนะ ดูแล้วแบบคือแบบผมชอบนะ คือแบบหน้าต่างอย่างเงี้ย interface หรือว่า UI มันดูเท่เอามากๆเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ระบบเกมเขาจะสอนให้เราทำการเปิดกาชานะครับผม ซึ่งกาชาตัวละครตัวแรกนี่จะเป็นตัวละคร fix นะครับผมไม่สามารถเป็นตัวละครอื่นได้เลย เพราะงั้นเพื่อนๆกำลังคิดว่าเอ้ยตัวละครไม่ดีจะรี ID หรือเปล่าไม่ต้องรีนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวละครตัวเดียวเท่านั้นเลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นมินิเกมของตัวกาชานะครับกดปุ๊บสีม่วงคือตัวละคร4ดาวไม่ก็3ดาวก็จำไม่ได้ละ
道に迷いましたか？
อ่ะเป็นตัวละคร 4ดาวนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือมิสบังนั่นเอง
私がいるので大丈夫ですよ。
ก็มิสบังเนี่ยเป็นตัวละครฟรีที่เขาบังคับให้เลยนะครับไม่สามารถเปลี่ยนได้เนาะแล้วก็เป็นตัวละครที่ ค่อนข้างดีสำหรับมือใหม่เอามากๆเลยนะเพราะว่าตัวของมิสบังเนี่ยมีความสามารถในการเปลี่ยนพื้นให้กลายเป็นสีฟ้าได้นะครับผมก็เป็นตัวละครสายเปลี่ยนสีพื้นเนาะนี่เขาก็จะสอนการอัปเกรดตัวละครต่างๆนะครับซึ่งผมจะขอข้ามเลยก็แล้วกันเพราะว่าอันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยครับผมแค่เรากดตามที่เขาบอกเลยก็จบแล้วนะครับ
私はもっと強くなる。
โอเค ในคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบการแนะนำเกม Alchemy Stars ไว้แค่นี้นะครับ แต่ถ้าว่าในส่วนของฟีเจอร์หรือระบบเกมต่างๆ มันยังไม่หมดแค่นี้นะครับผมในตัวเกมเนี่ยยังมีฟีเจอร์อะไรอีกมากมายเลย ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะสามารถเคลียร์ด่านได้แค่ไหนนะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของระบบคอลอสเซียมที่เป็นเหมือนฐานในเกมเรานะครับผมก็สามารถมาสร้างฐานมากดดูตัวละครน่ารักน่ารักได้นะครับผมมีระบบ
あら？
quest daily มีการแชทกับตัวละครต่างๆ
自制心は
เพื่อเรียนรู้เรื่องราวตัวละครนั้นๆทำความรู้จักกับตัวละครนั้นๆนะครับผมก็อย่างผมบอกไปอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งในฟีเจอร์ gameplay ของ Alchemy Stars นะครับผมยังมีอะไรอีกมากมายให้เพื่อนๆได้ทำกันด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้ในส่วนของ Alchemy Stars เนี่ยก็ได้มีอีเวนต์นะครับผมเป็นอีเวนต์ Summer ซึ่งจะแจกในส่วนของ skin แล้วก็มี Battle Pass ด้วยนะครับซึ่งผมก็ยังเล่นไม่ไหวหรอกเพราะว่า ID ยังไม่แข็งแรงพอนะครับเข้าไปนี่คือโดนมอนตบหน้ายับเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิป Alchemy Stars แนะนำเกมนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย